ปิดตำนานดาวร้ายตลอดกาล จั๊กจั่น ดาวไพร ล่าสุดทางเพจหมอลำเสียงอีสาน นกน้อยอุไรพรนะครับ ได้ทำการอัปเดตแม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพร พร้อมกับการระบุว่า ปิดตำนานดาวร้ายตลอดกาล แม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพร ด้วยวัย 56 ปี ทีมงานหมอลำเสียงอีสาน นกน้อยอุไรพร ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมา ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอให้แม่เดินทางสู่สัมปรายภพที่ดี แฮชแท็กเสียงอีสาน แฮชแท็กนกน้อยอุไรพร แฮชแท็กเอ จักรพัฒน์นะครับ พร้อมกับรูปของแม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ในวงการหมอลำนะครับ และของบุคลากรคนสำคัญของเสียงอีสาน เปรียบเสมือนกับเป็นบรมครูนะครับ และศิลปินต้นแบบให้แก่น้องๆ คนรุ่นใหม่ รวมถึงเปรียบเสมือนกับเสาหลักของวงเสียงอีสานอีกด้วยนะครับ โดยแม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพรเดิมนะครับ มีชื่อว่าบานเย็น มุกดาม่วง ชื่อเล่นชื่อว่าเย็นนะครับ เกิดที่อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น เป็นนักร้องและนักแสดงหมอลำหนึ่งในสี่สาวดาวรุ่งจากคณะเสียงอีสาน อดีตเคยเป็นหางเครื่องในวงมาก่อนนะครับ และปัจจุบันก็เป็นนักแสดงที่มีความสามารถนะครับ รับบทบาทเป็นดาวร้ายของวง ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่รักและชื่นชอบ น่าเคารพนับถือของแฟนเพลง จั๊กจั่น ดาวไพร เกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2512 ปัจจุบันนะครับก็อายุ 56 ปีแล้วนะครับ ชื่อเดิมชื่อว่าบานเย็น มุกดาม่วง ซึ่งเป็นคู่สมรสนะครับของอาจารย์เย่อ มือกลองแห่งวงเสียงอีสานในตำนานนะครับ และมีบุตรชายหนึ่งคนก็คือณัฐพงษ์ มุกดาม่วง หรือว่าน้องคลิกนะครับ ก็เป็นมือกลองประจำวงเสียงอีสานในปัจจุบันนะครับ โดยแม่เย็นนะครับเริ่มทำการแสดงตั้งแต่เป็นหางเครื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ย้อนชมผลงานของแม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพรในอดีตนะครับ มาจนถึงปัจจุบัน เมื่อปีพุทธศักราช 2540 นะครับ จั๊กจั่น ดาวไพรได้ออกอัลบั้มเพลงกับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ของนายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมนะครับ ชื่ออัลบั้มว่าสี่สาวดาวรุ่งนะครับ ซึ่งเป็นการนำนางเอกประจำทีมงานเสียงอีสานทั้งสี่คน ได้แก่จั๊กจั่น ดาวไพร เรไรดาวอีสาน ปานดำ ค้ำคูณ แสงอรุณ บุญยู้ มารวมตัวกัน โดยแนวเพลงนะครับ ก็มักจะเป็นเพลงที่ร้องแก้ศิลปินฝ่ายชายนะครับ ที่โด่งดังอย่างลูกแพรไหมไทยอุไรพร จากผลงานการประพันธ์ของอาจารย์ดอยอินทนนท์ อาจารย์สลา คุณวุฒิ และอาจารย์พงษ์ศักดิ์ จันทรุขา อาทิเช่น เพลงรักน้อยแน่หรือ ร้องแก้รักน้อยคนเดียว จากชุมแพถึงชุมพล ร้องแก้ ชุมแพ ชุมพล ชุมพวง พาดรักจากสนามรบ ร้องแก้แพรบสนามรัก หัวอกแม่ฮ้าง ร้องแก้แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ ซึ่งในอัลบั้มสี่สาวดาวรุ่งนะครับ ปี 2540 ก็มีผลงานทั้งหมด 12 เพลงนะครับ โดยผลงานของแม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพรที่ได้มีการขับร้องไว้นะครับ ก็จะมีเพลง รักน้อยแน่หรือนะครับ ร้องคู่กับเรไรดาวอีสานนะครับ แล้วก็มีหุ้นส่วนชีวิตนะครับ ร้องคู่เรไรดาวอีสานนะครับ หัวอกแม่ฮ้าง ร้องคู่เรไรดาวอีสานนะครับ แล้วก็พลาดรักจากนักรบ ร้องคู่เรไรดาวอีสานนะครับ รวม 4 ผลงานเพลงนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2547 นะครับ ก็มีอัลบั้มรวมดาวสาวเสียงอีสาน โดยแม่เย็นก็มีผลงานเพลงสาวมี 24 นอ แล้วก็มีผลงานเพลงจดหมายในบัตรเชิญ และการร้องเพลงดาวเต้นติดดินร้องหมู่นะครับ รวมทั้งหมด 3 ผลงานเพลงนะครับ ปีถัดมา 2548 ก็มีอัลบั้มรวมดาวสาวเสียงอีสานชุด 2 นะครับ ซึ่งบทเพลงที่ทางแม่เย็นได้ขับร้องนะครับ ก็จะมีเพลงเห็นเมียเป็นยานอนหลับนะครับ และเพลงอีเฒ่าหลุดโซนะครับ รวม 2 ผลงานเพลงด้วยกัน ปี 2549 นะครับ ก็จะเป็นอัลบั้มดาวทองเสียงอีสานชุด 1 นะครับ โดยบทเพลงที่แม่เย็นได้มีการขับร้องนะครับ ก็มีเพลงไต้หวันไต้เขียดนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นบทเพลงเซาเหล่าสาเนาะนะครับ และเพลงแม่ม่ายไฟแนนซ์นะครับ เป็นเพลงที่ร้องหมู่นะครับของดาวทองเสียงอีสาน ปี 2550 นะครับ ก็เป็นอัลบั้มดาวทองเสียงอีสานนะครับ โดยผลงานเพลงที่มีการขับร้องนะครับ ก็คือพยัคฆ์สาว 444 ศิลปินดาวทองเสียงอีสานนะครับ ผัวกะเทยนะครับ แล้วก็มีผลงานเพลงว่าวพญาแล้วลาจากนะครับ ร้องคู่กันกับคุณจิรวรรณ พรวิเศษนะครับ และผลงานสาว 2,000 ปี แวมไพร์นะครับ ก็จะเป็นร้องพร้อมกันทั้งทีมของดาวทองเสียงอีสานครับ ปี 2551 นะครับ อัลบั้มสืบสานตำนานนกนะครับ บทเพลงที่มีการขับร้องก็จะเป็นเพลงดำขี้หลีนะครับ ดาวทองเสียงอีสาน และบทเพลงที่ร้องเดี่ยวก็จะเป็นเพลงตั๋วน้องเฮ็ดหยังนะครับ ปี 2551 นะครับ อัลบั้มดาวทองเสียงอีสานชุดดาวทองลองร็อกนะครับ โดยบทเพลงที่มีการร้องก็จะเป็นดาวทองลองร็อกนะครับ ศิลปินดาวทองเสียงอีสาน คนกรุงเทพนะครับ ฟีเจอริ่งกับยายจื้น .com แล้วก็มีบทเพลงดาวทอง 2009 นะครับ ขอโทษฉันไม่รู้นะครับ นี่ก็จะเป็นบทเพลงที่ทางแม่เย็นได้มีการขับร้องไว้นะครับ ปี 2552 นะครับ อัลบั้มดาวทองเสียงอีสานชุดดาวทองลำซิ่งนะครับ บทเพลงมันต้องหลอนนะครับ โดยศิลปินดาวทองเสียงอีสาน ขอโทษฉันไม่รู้ เบื่อผัวนะครับ แล้วก็เจ็บจังๆ ที่กลางใจ อัลบั้มดาวทองเสียงอีสานชุดนางแมวยั่วสวาท 2553 ปิดบัญชีจอบไหล ศิลปินจั๊กจั่น ดาวไพร ในหมากแต้ ศิลปินดาวทองเสียงอีสาน บ่อยากป๋าแต่หาตื่มนะครับ ศิลปินจั๊กจั่น ดาวไพร ผลงานซิงเกิลนะครับ ไสว่าสิพาน้องไปซี น้องย้านหอยคัน เก็บหอยคอยอ้าย ฟ้อนบ่ายน้ำตา เสียงจากจั๊กจั่น ฮักเขาเฮาต้องทุ่ม วอนพ่อพระไสยนะครับ นี่ก็จะเป็นผลงานที่ทางแม่เย็นได้มีการขับร้องไว้ทั้งหมดนะครับ ลำเรื่องต่อกลอนสุดโด่งดัง เรื่องหอยปานดำในปี 2543 รับบทบาทเป็นสาวจันทร์ศรีอมยิ้มนะครับ ปี 2544 วงเวียนชีวิต รับบทเป็นวาสนา โดยเป็นนางเอกนะครับ ฮอยปูนแดง รับบทเป็นทองศรี เงากรรม รับบทเป็นดวงจันทร์ อีหลอย รับบทเป็นนางเอก ปี 2545 วงเวียนชีวิตภาค 2 รับบทบาทเป็นวาสนา เป็นนางเอก ปี 2546 เงากรรมภาค 2 รับบทเป็นทองวัน เหนือคำสาบาน รับบทเป็นแม่กำนัล ปี 2547 บาปไผบุญมัน รับบทเป็นดอกอ้อ ปี 2548 ฮักพ่อท่อเม็ดเกลือ ฮักเมียทอเม็ดข้าว รับบทเป็นจำปี ทั้งภาค 1 และภาค 2 ปี 2553 วงเวียนชีวิตตอนไฟฟ้า กทม. รับบทเป็นรัศมี ปี 2554 เงินคือพระเจ้าข้าวเลี้ยงชีวิต รับบทเป็นบานเย็น ทั้งภาค 1 และภาค 2 ปี 2556 ไวปากเสียศีล ไวตีนตกต้นไม้ รับบทเป็นรินดา ปี 2557 ไวปากเสียศีล ไวตีนตกต้นไม้ ภาค 2 ตอนจบ รับบทเป็นรินดา ปี 2558 เวทีชีวิตตอนกงกรรมกงเกวียน รับบทเป็นคำแปลง ปี 2559 น้ำตาเมียตอนความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด รับบทเป็นกาญจนาเวอร์ชั่นใหม่ ฮอยปูนแดง ฮอยปานดำ รับบทเป็นทองศรี คอนเสิร์ตเฉพาะกิจ ปี 2560 ลูกสะใภ้สกุลกา แม่ย่าปากปลาแดก รับบทเป็นทองแปน ปี 2562 ผีบังตาเทวดาบังเงา รับบทเป็นจำปา วงเวียนชีวิต 2020 วาสนา รับบทเป็นนางเอก ปี 2563 บุญนำกรรมแต่ง จำปา ปี 2564 เป็นช่วงที่มีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีเป็นคอนเสิร์ตเฉพาะกิจนะครับ ก็คือ อุษาบารส เดอะมิวสิคัล รับบทเป็นศรีไว ปาจิตอรพิม เดอะมิวสิคัล รับบทเป็นแม่บัว วิญญาณแม่ บุญข้าวสาก รับบทเป็นแม่บัวลา ลูกฮักลูกชัง วิญญาณแม่ ภาคต่อนะครับ รับบทเป็นแม่บัวลา สังสินชัย รับบทเป็นยักษ์อัศมูขี ขูลูนางอั้ว รับบทเป็นแม่สีดา ปี 2565 ความฮู้ท่อแผ่นฟ้า เป็นบ้าท่อแผ่นดิน รับบทเป็นบัวพา เวทีชีวิตตอนกงกรรมกงเกวียน รับบทเป็นคำแปลง นอกเหนือจากนี้นะครับ ยังมีการแสดงภาพยนตร์ในเรื่องมนต์เพลงเสียงอีสานปี 2546 อลเวงเพลงเสียงอีสานปี 2547 และวงเวียนชีวิตในปี 2548 อีกด้วยนะครับ ส่วนซิทคอมนะครับ ก็ปี 2564 ถ้าฮักจริงอย่ามาตั๋วรักต้องรอ เพจเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรรับบทเป็นจันทร์ศรี ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าแห่งวงการหมอลำ ที่มากความสามารถทั้งเรื่องของการร้อง การรำ และการแสดงภาพยนตร์ละครด้วยนะครับ ทางบักตูมตามแชนแนลก็ต้องขอแสดงความเสียใจ แก่ทางทีมงานเสียงอีสานและครอบครัวของแม่เย็นจั๊กจั่น ดาวไพร ดาวร้ายตลอดกาล กับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับ ณ วันนี้เหลือไว้เพียงแค่ความทรงจำและผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของบุคคลในวงการหมอลำและแขนงที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ขอให้แม่เย็นสู่สัมปรายภพนะครับ ด้วยความอาลัยจากช่องบักตูมตามแชนแนลครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ บักตูมตามแชนแนล สวัสดีครับ